สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Midnight Sun วันนี้จะมาอัปเดตอากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าห้าสิบหกแล้วใช่ไหมล่ะตอนนี้ วันนี้เนื่องจากว่ามีสโนว์ตกตอนประมาณตีสาม ตีสอง ตีสามนั่นแหละเนาะ เนาะ นั่นแหละ ก็เลยทำให้ ตอนนี้ ยังมี ยังสภาพมันเป็นแบบนี้ ยังคงมีครึ้ม เนาะ แต่ดีบ้านเราตกไม่แรงเนาะ บ้านเรายังตกไม่แรงก็ยังพอได้ เนาะ แต่ถ้าอยู่ที่อื่นๆก็อาจจะตกแรง เนาะ ตอนนี้คือกลุ่มสโนว์เนี่ยยังคงอยู่ใน พื้นที่บริเวณรอบ กลุ่มสโนว์ยังอยู่ในพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านของเรา ก็ยังเป็นไปได้ว่าอาจยังคงมีสโนว์ตกอยู่บริเวณรอบๆบ้านของเรา แต่ในส่วนบริเวณทางตะวันออกหรือใต้นะก็ไม่มีก็คือกลุ่มนั้นกลุ่มสโนว์มันจะขึ้นที่มาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ดังนั้น ดังนั้นมันจะไม่มาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ดังนั้นดังนั้นก็จะขึ้นไปทางเหนือตะวันตะวันตกเฉียงเหนือ ดังนั้นพื้นที่ที่ยังไม่เคยตกก็จะได้รับมันตกต่อไป ส่วนใครตกแล้วก็จะสบายได้เลย เพราะมันจะไม่มีทางกลับมา แน่นอน เพราะส่วนใหญ่มันมักจะขึ้นที่ไปทางทิศของมันอยู่ประจำ เนาะ เนื่องจากว่ามีความกดอากาศต่ำเกาะตัวอยู่บริเวณ ตอนนี้มา ความกดอากาศต่ำเรานะได้ขึ้นฝั่งภาคใต้แล้ว ทำให้ภาคใต้ มีสโนว์ตกเยอะที่สุดณตอนนี้ และบริเวณที่สโนว์ตกเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่แสดงถึง พายุที่ตกหนักแน่นอน เมื่อตอนประมาณ ประมาณตีสี่ยี่สิบที่ผ่านมา กรุงเทพ ได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ตอนเช้าตรู่ ทำให้ ทำให้ตอน ทำให้มี เงา สีน้ำเงิน อยู่บริเวณด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้น่าจะสื่อถึงเรื่องของ น่าจะเป็นเขตของ เงา เงากลุ่มฝนตกหนัก หรือสโนว์ตกหนักแค่นั้นแหละ อาจจะเป็นเงาที่ทำให้สโนว์ตกหนักได้นั่นน่ะ ถ้าเป็นกลุ่มเงาแบบนี้ เนาะ สื่อถึงแบบนั้นเลย สโนว์มันจะตกหนักแน่นอน นั่นคือตกแน่นอน แต่ดีมันไม่ผ่านบ้านเราแค่นั้นแหละมันมันไม่ผ่านบ้านเรา บ้านเราก็ได้รับแบบไม่ ก็คือเรานอนมันไม่มันไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมก็แปลว่าไม่แปลว่าไม่ได้แปลว่ามันไม่มีไม่ตกแรง มันเราไม่ได้ยินเสียงดังดังแบบจ้าแต่ได้ยินประมาณแบบ เบาๆแค่นั้นแหละ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสามนาทีแล้วตอนนี้ โอ้ตอนนี้หกโมงแล้วตอนนี้ใช่ไหมใช่หกโมงแล้ว เนาะ เดี๋ยววันที่ สองเมษาเนี่ยเราก็ต้องไปทำงานให้เขาอีกเนาะ เออต้องไปทำงานทำงานเนาะใช่ไหม นั่นแหละก็ต้องไปทำงานให้เขา ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมตอนนี้ก็จะใกล้จะจบเดือนแล้ว เนาะ วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมใช่ไหมตอนเย็นเราจะไม่ได้อัปเดตเพราะว่าเรามีภารกิจติดอยู่ เราจะมาให้ได้อีกทีคือวันที่หนึ่งเมษาคือตอนเย็นเลยตอนเย็นของวันที่หนึ่งเมษาเลย จะมาอัปเดตให้ ตอนนี้เราต้องพูดเวลาจริงเพราะว่าเราไม่เคยเพราะเราจะไม่เคยปรับเวลาโทรศัพท์ให้ผิดพลาดแน่นอน ย้ำเราไม่เคยปรับนาฬิกาโทรศัพท์ให้ผิดพลาดแน่นอนเราปรับตามความจริง พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ได้หยุดงานแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเองแค่หยุดงานยี่สิบสี่วันเนี่ย เหมือนเหมือนจะดูตอนแรกๆมันเหมือนปิดงานปิดนานไงแต่สรุปแล้วมันไม่นานนะบอกให้เลย ถ้าจะนานจริงก็ต้องหยุดแบบ ต้องหยุดประมาณ ต้องหยุดเก้าต้องหยุดประมาณ แบบปิดเทอมสองอ่ะปิดงานภาคสองอ่ะ ถ้าปิดงานภาคสองอันนี้ได้นานแน่นอน ถ้าได้ทำงานภาคสองอ่ะมันจะน้อยกว่าภาคหนึ่งเล็กน้อยประมาณสิบประมาณสักสิบประมาณครึ่งเดือน ถ้าเปิดภาคสองแล้วงั้นจะได้มีงานงานจะน้อยกว่าภาคหนึ่งภาคหนึ่งงานเยอะเพราะว่ากิจกรรม ช่วงงานที่หนึ่งมันน้อย เพราะงานในช่วงที่สองมันเยอะ แล้วก็บวกกับเวลาที่เรียนเวลาที่ทำงาน ได้น้อยกว่าเล็กน้อยประมาณครึ่งเดือนก็ ก็ไม่มีผลอะไรมากเท่าไหร่ วันนี้คือแดดยังไม่ส่องง่ายๆแน่นอน บอกเลยว่าแดดยังส่องไม่ง่ายแน่นอน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกนาที เออตอนนี้แดดเริ่มใสขึ้นตอนนี้ตอนนี้เริ่มใสขึ้นแล้วเนาะ ตัวบางขึ้นนิดนึงแล้วตอนนี้หกโมงสองนาทีแล้วใช่ไหมเออหกโมงสองแล้ว วันนี้เราจะเปิดห้องสิบถึงสามเร็วด้วย วันนี้เราจะเปิดห้อง สี่ศูนย์สาม เร็วขึ้น ตั้งแต่ตอนเที่ยงเลย เปิดไปก่อนเนี่ยจะย้ายของกลับมาตอนเย็นนั่นแหละ แล้วห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง เราก็จะ และห้องส่วนห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง เนาะก็จะเป็นห้องที่ยังคง เปิดไว้เหมือนกัน เราจะไม่ปิดเพราะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวปิดงานภาคสองนี้เดือนมีนา ใช่ไหมเดือนมีนาพฤษภาหน้าเลย ส่วนปิดงานภาคสองนี้ไม่รู้เดือนไหนอ่ะ เขาไม่กำหนดหรอก ปิดเทอมภาคสองเนี่ยก็ต้องก็ได้หยุดอีกสองเดือนไง จะได้ ปรับสองเดือนคือแบบหยุดได้นานมากๆใช่ไหมล่ะ หยุดได้นานมากจริงๆเนาะใช่ไหม หยุดนานจริงๆอ่ะภาคสองอ่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนเช้าที่ตอนตั้งแต่หกโมงเช้าตอนต้นปิดงานภาคตอนตอนแรกๆของปิดงานภาคสองเนี่ยหกโมงยังค่อนข้างมืด แต่ตอนปลายภาคของปิดงานภาคสองเนี่ย ก็คือสว่างแล้วหกโมงนี่แบบแดดเริ่มมีจางๆแล้ว นะครับ ยังไงเนาะช่วงปิดงานภาคหนึ่งที่ผ่านมาก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม อันนี้คือช่วงภาคกลาง ช่วงกลางพอดี แต่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงถาปลายแล้ว ปลายแบบปลายมากๆแล้ว แล้วส่วนวันที่ แล้วส่วนปิดงานภาคสองนะ ช่วงกลางที่สุดก็คือช่วงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน เนาะ แต่ไงช่วงที่สนุกที่สุดก็เป็นช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน เป็นช่วงที่อยู่ช่วงกลาง หรือช่วงกลางมาเล็กน้อย ก็คือ เดือนมีนาในช่วงปิดงานภาคแรกๆอาจจะยังไม่ได้ดู สวยดูดีอะไรเยอะใช่ไหมล่ะ ก็เนาะ แต่ส่วนพฤษภาในช่วงที่เดือนปลายแล้วนั้นก็ต้อง ทำภารกิจอะไรให้มั่นคงได้เลย เพราะไงสองเดือนจริงๆเนาะใช่ไหม หกสิบวันอะ ได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านแบบนาน ยังไง ปิดงานภาคหนึ่งกับภาคสองมันไม่เหมือนกัน ภาคหนึ่งมันจะยาวประมาณยี่สิบถึงหนึ่งเดือน ก็คือยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนแล้วปิดงานภาคหนึ่ง ก็คือปิดสั้น แต่แต่ไม่มีการปิดปิดแบบกลางๆไม่มีนะ เดือนหนึ่งสองเดือนอย่างเงี้ยใครภาคหนึ่งก็ไม่ได้ปิดแบบนั้นแน่นอน ส่วนการปิดงานสอง ก็คือปิดงานภาคสองนั่นแหละ เดือนมีนาถึงพฤษภาเลยนะ ถือว่าเป็นการปิดงานที่นานมาก เป็นไม่ใช่นานมาก ถือว่านานแต่ไม่นานมาก เราจะพูดเวลาเวลาถึงความนานก็คือจะนานจะน้อยหรือยังไงเราจะพูดกันเนาะเวลาปิดงาน หนึ่งน้อยกว่าหนึ่งเดือน ปิดสั้น ก็คือปิดน้อย สอง หนึ่งเดือนถึงสองเดือน ปิดระดับกลาง สาม ปิด สองถึงสามเดือนอันนี้คือระดับนาน และสี่ แล้วสี่ใช่ไหมก็คือสามถึงสี่เดือนอันนี้คือปิดนานมาก คล้ายๆกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นแหละที่เกิดโรคระบาดที่ทำให้โรงทำให้โรงเรียนหรือที่ทำงานหลายแห่งต้องปิดงานค่อนข้างนาน เนาะจากข้อมูลระบุมาว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยโรงเรียนปิดตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง กลางเดือนพฤศจิกา สองพันยี่สิบเอ็ด เลย อันนี้ข้อมูลจากโรงเรียนหลายที่ส่วนที่ทำงานก็ มีช่วงวันทำงานบ้างแต่ก็ไม่ได้แต่ก็ปิดเยอะเหมือนกัน ส่วนโดยเฉพาะช่วงพฤษภาถึงตุลาเนี่ยอันนี้คือปิดงานนะครับของที่ทำงานขอบคุณครับ